สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาดูการ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับที่ อำเภอวังหินนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเส้นทางเส้นนี้ก็คือระหว่าง ขุขันธ์วังหินนะครับเป็นทางหลวงพอดีผมเห็นพี่น้อง วังหินกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นเกี่ยวแบบมือนะครับ นี่นะครับเป็นแบบ มัดข้าวแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวไปทักทายก่อนนะครับนี่กำลังเกี่ยวกันดัง ขมักเขม้นเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ข้าวที่เกี่ยวเสร็จวันนี้ก็มีลมนะครับอากาศก็ครึ้มๆนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม สวัสดีครับ
ครับ
ว่านหน้าปะครับนี่ครับว่านเกี่ยวเข่าปะครับ
นะ เกี่ยวเขา
โอ้ว่านว่านกั้นปะครับรัวมีแต่พี่แต่น้อง
จะพี่จะน้อง
โอ
ซอ้ยกัน
มาซอยเหลือกัน
เอ่อเพราะว่าสมัยใหม่ทุกมือนี่มีแต่รถแล้ว
โอ้ครับผม
แต่นี่ต้องการคือว่าเอาไว้เกี่ยวให้เป็น รักษาประเพณีเก่าๆคือลงแขก
โอ
การเอาไว้นะครับ
้ ครับผมอันนี้คือรักษาประเพณีเลยนะครับนี่
อ่าประเพณีลงเกี่ยวเขา
โอ้ ครับ
แบบสมัยดังเดิมสมัยก่อน
โอ้อันนี้อนุรักษ์ไม่นี่ข้าวเจ้าด้วยข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเจ้า
โอ้ข้าวก็ขอหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
แมน
โอ้นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะครับเจ็ดแปดคน
แปดคน
นี่แต่ญาติพี่น้องกัน
ญาติพี่น้อง
อ่า
ไม่เห็นนานแล้วเนาะแบบนี้
คุณ ไม่เห็นนานแล้วครับนี่
เออนั่นแหละก็นี่แต่นี่ก็เกี่ยวทุกปีพอดีที่ไม่ใช้
เพิ่งจะเห็น
อ๋อเกี่ยวเปียใช้มือนี่บ่
รถ ใช้มือนี่ก็เอาแต่ลูกหลานมาซอยกันซอยกันเกี่ย้ว
โอ นี่นี่นี่อยู่บ้านไหนครับนี่พื้นที่ตรงนี้
นี่นี่บ้านศาลานี่แหละบ้านนี่แหละ
บ้านศาลาอำเภอวังหิน
ไม่ขุขันธ์
อ๋อเป็นขุขันธ์นะครับขออภัยครับท่านผู้ชมนี่คืออำเภอขุขันธ์แล้วนะครับ
เออวังหินเลย เออ
คิดว่าอยู่วังหิน
ที่ที่อยู่วังหินพอดีรอยต่อเนาะ
ไม่วังหินเลยจากรอยต่อไปโน่นอีกตรงเลยไปอีกกิโลหนึ่ง
อ๋อช่วงรอยต่อนึกว่าอำเภอวังหินนะครับเป็นขุขันธ์นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เออ
บรรยากาศพี่น้องมาเกี่ยวข้าวกัน โอ้อบอุ่นอบอุ่น เนี่ยเดี๋ยว มาดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ
เคยเห็นแต่สมัยก่อน
เออสมัยก่อนจังซี่
เราเคยเห็นแต่ยุคก่อนนะครับแต่ว่าคุณคุณลุงบอกว่า
นั่นแหละ
ไม่เคยเห็นแบบนี้
อนุรักษ์
อนุรักษ์ประเพณีเก่าเออ
ทำทำจริงๆเพื่ออนุรักษ์
อืมดีจังเลยเนาะ
คือเมื่อก่อนสมัยก่อนฮะสิลงแขกแม่นบ่
ครับผม
เออคือบ่มีรถบ่มีรถไอ้มาเกี่ยวเขาเฮาอาศัยแต่พี่น้องมาเกี่ยว
ไม่ไม่มีรถ โอ้ครับผม นี่เราก็เห็นรถเกี่ยวอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับแต่ว่าคุณลุงเนี่ยใช้วิธีการวานเกี่ยวข้าวเป็นแบบดั้งเดิมทำตามวิถีของแบบดั้งเดิมนะครับ
นั่นแหละรถเกี่ยว ดังเดิม
นี่นะครับ
ดังเดิมชีวิต
โอ้
เฮ็ดแบบนี้ทุกปีได้เหรอคะ
อีนี่
ทุกปี
โอ้ทำทุกปีด้วยนะครับนี่
ทุกปีเพราะว่าใช้ทุกปีที่บ่บ่มีใช้รถรถลงเกี่ยว
เฉพาะตรงนี้หรือว่าทั้งทั้งที่นาเลยครับนี่
ทั้งที่นาทั้งหมดเลย
โอ้กี่ไร่ครับที่นา
อันนี้นาทั้งหมดมันสามไร่
สามไร่ก็คือทำสามไร่ก็คือใช้ใช้คนเกี่ยวหมด
ใช้คนเกี่ยวหมด
แต่การไถการหว่านก็คือยังใช้รถอยู่
ใช้รถอยู่
แต่ว่าลักษณะของการเกี่ยวเนี่ยเราใช้คนเกี่ยว
ใช้คนเกี่ยว
โอ้นี่ หน้าหน้า
เกี่ยวไปแล้วนี่ต้องเอาไปทำไง
ก็เดี๋ยวก็เอาไปสีต่อตากตากแห้งอีกสองวันตากแห้งเสร็จแล้วก็เอาไปสี
ไปสีไม่ได้ไม่ได้ตีเหมือนสมัยก่อนเนาะอ๋อเอาสีเอาสีเอาแต่แต่วิธีการเกี่ยวนี่มันมัน
ไม่ไม่ได้ตี เออสีเอา เออ
ก็ก็ใช้แบบเดิมนะไม่ได้ใช้แบบรถเออ
แต่เฉพาะเกี่ยวอันนี้เขาไปสี
เกี่ยว
ครับ
อยู่
แต่แต่ว่า
อืม
แถวบ้านสำลุงแถวเขาไปทำพุ่นเขาสิใช้ทุบเอานะใช้ตีเอา
อ๋อครับครับ ยังมีอยู่ใช่ไหมครับทุบ
ยังมีอยู่
โอ้ครับ
คือบางคนเขาก็อาศัยว่า ร่วมร่วมญาตินะซอยกันซอยกันตีสมัยก่อนนะ
โอ้ครับผมครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณลุงตามสบายนะครับผมก็จะ
อ่า
ขอนำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวของวิถีชาวนาที่ใช้
ถ่ายคลิป
แรงกายและแรงใจยังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับนี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องชาวขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มา มาถึงก็ดีใจนะครับได้เห็นเป็นเป็นแบบวิถีเก่าผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ โอ้สุดยอดนะครับนี่ มีต้นบ้านผมเรียกผักเอียนนะครับต้นแบบนี้หญ้า มองนี้อื่นคือกันปะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่สารเคมีไงคะมันเลยเยอะ
อ๋อนาแปลงนี้ไม่ใช่สารเคมี
ไม่ใช่สาร
บอบอ
โอ้นี่ผมยังเห็นต้นต้นหญ้าที่
น้ำปลอดสารพิษค่ะ
อ๋อเห็นต้นหญ้าเหมือนยุคเก่าที่ผมเป็นเด็กเนี่ยต้นต้นเอียนนะครับบ้านผมต้นต้นผักเอียน
แต่ว่าถ้าฉีดยาฉีดหยังขยาที่บ่มียาพวกนี้
อืม โอ้นี่คือเห็นแบบเป็นเป็นที่นาแบบโบราณอยู่นะครับนี่แบบเป็นเป็นทำวิถีเก่าไม่ใช้สารเคมีนี่แหละครับ
ในนั้นนะ
โน่นาเป็นแบบอย่างแล้วก็ เห็นการอนุรักษ์แล้วก็ไม่ไม่ ยังไงไม่ใช่เครื่องจักรด้วยครับนี่ถือว่าใช้แรงจากจากญาติพี่น้องยังมีความอบอุ่น แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันด้วยนะครับ ผมมานี่จอดรถวนๆไปแล้วครับเห็นเกี่ยวก็เลยวนมาดูเลยโอ้ ดีใจดีใจที่ว่ายังเห็นแบบนี้อยู่นะครับ เออ
ว่า
อยากให้เกียวอยู่
เกี่ยวข้าวไหม
เกี่ยวเกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนเกี่ยวก่อนเดี๋ยวจะเกี่ยว นะครับโอ้สุดยอดครับ
เขาบอกว่าเกี่ยวข้าวไหมเอานะ
เกี่ยวครับเดี๋ยวผมขอดูคุณลุงเกี่ยวก่อนนะครับดูตัวอย่างก่อนนะครับ
โอ้ จังสี่จับกดมาจังสี่นี่
นั่น
นี่ดึงออกนี่
นี่ครับ
ง่ายๆ
อ่านี่นะครับ คุณลุงเกี่ยวแบบนี้นะครับ โอ้มีแต่มือเก่าๆทั้งนั้นเลย มีแต่รุ่นนี้ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาแล้วครับในการในการทำนานี่ ผ่านมาเยอะแล้วเพราะว่านี่ดูการดูฝีมือการเกี่ยวก็ไม่ธรรมดา อืม
เกี่ยวได้พอแบกแล้วก็มัดเนาะ
มัดเกี่ยวได้พอนี่แล้วเข้าเข้าก็มัด
อ๋อมัดมัด แต่มัดเป็นแบบแบบใหญ่ๆเลยมัดนี่มัดเลยไม่ต้องมาเสียเวลาให้มัดอีกเดี๋ยวดูดูคุณคุณลุงเกี่ยวก่อนนะครับ
มัดเลย แมน
เกี่ยวขั้นตอนการเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มามัดแล้วก็มาจากสองแดดบางคนก็จะไปตีแต่ว่าคุณลุงของคุณ
บางคนก็จะเอาไปขึ้นลานบางคน
อ่าขึ้นลาน
เมื่อเขาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าขึ้นลาน
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้บ่ น้อยแล้ว
ครับ
เพราะว่า ขี่วัวขี่ควายบ่มีแล้ว
ครับ อืม
มีแต่รถเกี่ยวเมื่อก่อนถ้าทำลานแม่นบ่ก็จะไปทำดินเสมอแล้วเอาขี้วัว
ครับ ครับ อืมลานอย่างนั้นก็หาดูยากแล้วนะครับ
ลาด ดูดูยาก
ไม่มีแล้ว จะเวลาจะขายก็มีข้าวปัดลานด้วยเวลาตีเสร็จขายข้าวปัดลาน
นั่นแหละมีข้าวควานลาน นั่นแหละ
ถึงจะมีตังใช้
แมน
เวลาจะขายข้าวก็ต้องถึงเดือนเดือนสามถึงจะขายได้
แมนแมนแมนควานลานเออนั่นแหละ
ต้องทำบุญข้าวก่อน ครับถึงจะได้ขายได้นะครับแต่ก่อน
เออสมัยดั้งเดิมสมัย
สมัยดั้งเดิมนี่ครับหญ้าหญ้าที่เป็นเคยเห็นสมัยเด็กยังมีอยู่นะครับนี่นี่ครับนี่
นั่นแหละ ยังมีอยู่
หญ้าหญ้าโบราณ เรียกว่าเป็นโบราณเพราะว่านาที่นี่ดีมากเลยไม่มีเคมี เราสามารถปูเสื่อกินข้าวได้นอนเล่นได้นะครับ
นอนเล่นได้อยู่นี่
อ่า ปลอดสารพิษ โอ้ดีมากๆเลยครับนี่ครับลุงค่อยๆเกี่ยว เกี่ยว
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมขอโทษ ครับ
เกี่ยวทั้งแล้ว
นี่ครับเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มามัด มัดแบบนี้นะครับก็เอาเอาตัวข้าวนั่นแหละมามาเกี่ยว
ตัวข้าวมาแล้วมามัด
มามัดแบบนี้นะครับหน้าแล้วก็หมุน เนี่ยสไตล์การมัดข้าวนะครับ จะจะได้เป็นเป็นคนละมัดคนละมัดไปเลยเสร็จทีเดียว
เออเสร็จทีเดียวเลย
ทำงานชั้นเดียวไม่ต้องเกี่ยวเกี่ยวตากไว้แล้วก็มามัดอีกทีหนึ่ง
ชั้นเดียว แมนแมน
ทำงานรอบเดียวนะครับ
รอบเดียวรอบเดียว เริ่มต้นกันใหม่
สองคนนั้นล่วงหน้าไปก่อนนะครับหน้าหลัง
เออแมน
อืม โอ้ครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับท่านผู้ชม
อ่าเออ
ถือว่าได้ช่วยพี่น้องด้วยนะครับมาทำคลิปแล้วก็ดูจากพี่น้องขุขันธ์ อีกอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ยังอนุรักษ์ชอบจริงๆเลยแบบวิธีเก่าที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วตอนนี้ นะครับ
ได้พี่นิคมก็จะลองเกี่ยวข้าวนะคะ
อีซ้ายนะครับอีซ้ายอีซ้าย ลองดูไม่เคยเกี่ยวอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กแต่ทิ้งไปแล้วหลายปีแล้ว
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่ความเจริญเข้ามาก็เข้ากรุงเทพครับ ครับผมมากเลย
วางมือ
เออเกี่ยวเก่งนะ
เออ
โอ้ ว่าเกี่ยวเก่งอยู่
ชาวนา
นี่ ต้องถ้าถ้ามันเลยไปก็กระทุ้งหน่อยเนาะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ลองดู
โมยแน่โมยแจงข้าว ข้าวไปนะ
โอ้ ก็ กลิ่นฟางนี่หอมเลยนะครับ
เออกินฟางหอม
ฟางหอมมากเลย อืม ต่างกันกับข้าวที่เราใช้ใช้เครื่องจักรกลิ่นฟางมันจะไอมาตีจมูกเราเลย
ดีแล้วมันจะไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวไว้ให้วัววัวก็กินดีด้วยนะ
ครับครับ มันมันนุ่ม
มัน
ฟางไอไอหญ้าไอนาเนี่ยมันจะมีความนุ่มฟางมันไม่แข็ง
ไม่ใช่
อืมนี่ครับความต่าง คือว่า ทำธรรมชาตินะครับเกี่ยวกี่กรัมแล้วครับมัดถ้าถ้าเกี่ยวได้กี่กรัมได้มัด
เออกำกองไว้เออเออกองไว้ก่อนให้เราเกี่ยวเกี่ยวกำหนึ่งมาวางสามสี่กำ
เรากองไว้ก่อนอ๋อ โอ้เอาผมจะเอาผ่อนอ่ามัดหนึ่งเลยนะครับ
นะ
ก็ถือว่า โชคดีนะครับมาเจอ พี่น้องศรีสะเกษเรานี่แหละครับ ได้เห็นวิถีแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็ ถาม คงจะเอาไม่ได้ขายมั้งครับ
มอบอ
เอาไว้กินเนาะสามไร่นี่
ของผมเอาไว้กินทุกปี
โอ้ยแค่นี้ก็
เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์น้ำ
ทำกินเองครับ
ทำกินเอง
ไม่ไม่ต้องขับห่วงกับราคาตลาด
ก็
อืมไม่ได้ขาย
แต่ว่าเราก็ทำกินเองมันก็มีความสุขครับอย่างนี้
มีความสุขเราทำกินเอง
ครับ เราไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไร
ระวังเด้อ
อืมได้อยู่ได้อยู่
ระวัง พอแล้วมันกำใหญ่แล้ว
อ่าน่าจะมี
กำใหญ่เออมาก่อน
คุณลุงมันบอกก่อนก่อนนี่
มา
มัดทีละมัด
ยังยังต้องสามกรัมใช่ไหม
เออสามกำก็ได้นี่นี่ใหญ่แล้วถ้าว่าเจ้าของนี่เออซ้ำนี่ก็ได้
นี่ มัดใหญ่แล้วเด้นี่
อ่าตามนี้ก็ได้อ่ะลองก่อนเดี๋ยวก็จะ
เออเกี่ยวตำตำเลยตัวนี้เกี่ยวตำตำ
เดี๋ยวตามตาม
เออเกี่ยวตำตำเอาบางไหนบางยาวๆเอาเบอร์เอาบางไหนยาวๆเออ
ก็จะมามัดนะครับมามัด
เออมามัด
อย่างนี้พอไหมครับ
พอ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 ต้องหลายเดี๋ยวก็ม้วนม้วนก่อน
นี่ครับ อ่าต้องต้องอย่างนี้ก่อนนะ
เออ
นี่นี่นี่
เออนั่นแหละ
เออครับ
เออ
อ๋อนี่ ต้องมีโค้ชบอกนะครับเพราะว่าผมห่างหายจากวงการไปนานแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละเออแล้วก็ม้วนเออจับมา
มัดเหมือนตอกมัดข้าวต้ม
เออมาเออนั่นแหละ
ครับ บางคนเขาก็จะมีท่ามีท่าของเขาอ๋อ
เออนั่นแหละก็แล้วแต่เออแล้วแต่เออ
สำเร็จเนาะสำเร็จครับ
เออนั่นแหละเออก็ม้วนเออ
อย่างนี้ครับ นี่ครับสำเร็จแล้วโอ้
เออ
มีอาจารย์คอยสอนนะครับนี่ครับครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
มากครับที่ให้วิชาความรู้แล้วก็ ให้ผมนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับกับช่องนิคมออนทัวร์นะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับว่า นานาเขาแต่ละคนแต่ละนี้เขามีเทคนิคหรือว่าวิธีการยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับ อันนี้ก็ล่าโรงเรียนสองมือแหละเกี่ยวสองมือตั้งแต่คุณมา
โอ้ อ๋อเป็นเป็นคุณครูเหรอครับ
เป็นครู
อ้าวมาเจอนาอ่าคุณครูพอดีนะครับนี่โอ้รับอาชีพคุณครูเดาไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าลาโรงเรียนนี่แสดงว่าเป็นคุณครูแล้ว
เอ่อลาโรงเรียน
ครับอ๋อครับผม
สอนโรงเรียนขุขันธ์พุ่นละ
สอนสอนเรียนขุขันธ์เลยโอ้นี่เป็นนาอาจารย์คุณครูนะนี่
อันนั้นก็น่าคุณครูคือกันโรงเรียนขุขันธ์คือกัน
ขุขันธ์อยู่ครับแต่ว่าใช้เครื่องจักร
เออใช้เครื่องจักร
อ่าเนี่ยขุขันธ์อยู่แต่ว่านี่คือใช้ใช้แรง
เออ ใช้แรง
โอ้นะครับ ดูเนาะคุณครูยังลางานเหมือนทำนาเลย
อืม
เออไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ก็คือว่าแสดงว่ารักในอาชีพเกษตร จริงๆจริงๆอาชีพคุณครูก็คือมีอยู่มีกินอยู่แล้วแหละเนาะ
มีอยู่มี
แต่ว่า
อืม
กินแต่ว่าก็ธรรมดาแหละมันก็
อืม
ต้องมีหน้าอะไรก็ต้องเฮ็ด
โอ
อื้ม
ครับผม คุณครูคุณครูก็คือขออนุญาตครับก็เป็นลูกชาวนาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ลูกชาวนานี่แหละ
นี่แหละครับไม่ทิ้งอาชีพเดิมคือเกษียณออกมาก็ก็มีอาชีพเสริม
ก็ชาวนานี่แหละเป็น
เออแสดงว่า
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
แสดงว่าในธนาคารก็เยอะอยู่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ารายได้ไม่ได้มาจากครูก็อย่างเดียว
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ครูธรรมดานะครูขยัน
รายได้อยู่ออมทรัพย์หมด
คุณครูขยัน
เก็บเก็บ
ขยันวัวก็เยอะ
โอ้ยวัวก็เยอะ อืมนี่ฟางก็จะไปหมุนต่อให้วัวต่ออีก
ในวัว
ครับผมเอาละครับเรามาดูป้าป้านานากันบ้างนะครับ นี่ครับ เก่งๆกันทั้งนั้นเลย แต่ฟางนุ่มจริงๆครับท่านผู้ชมฟางเวลาผมจับดูมันจะไม่แข็ง ฟางมันจะนุ่มนะครับ นี่ครับลีลาท่าทางของแต่ละคนนะครับ การทำนา ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆจนสุดสุดตรงนู้นนะครับแล้วก็มาไล่ไปวันนี้เสร็จไหมครับคิดว่า
เสร็จค่ะ
อ๋อเสร็จนะครับตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงนะครับ เกี่ยวเกี่ยวไล่เป็นหน้าไปนะครับ คนละประมาณสามเมตรสองเมตรครึ่งนะครับแล้วแต่จังหวะของการยืนนะครับ หน้าที่เกี่ยวข้าวนะครับ
มันแรงมากมันแรงนานนะ
ครับ แล้งครับอุทุมพรพิสัยก็แล้งบ้านผม
แรงทีนี้แรง
ครับ อ่านี่ครับ
อายุหกสิบกว่าแล้ว
หกสิบกว่าแล้วก็ยังมาแข็งแรงดีนะครับยังไม่ปวดเส้นปวดเอ็น เกี่ยวข้าวได้สบายๆ อืม แต่ก่อนถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวข้าวแบบนี้เขาก็จะทำเป็นเตานะครับอยู่ข้างคันแทนาแล้วก็ทำกับข้าวกินกันเลยนะครับ ดีใจนะครับที่ได้มาเห็นวิถีเก่า ครับเกี่ยวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับนี่ มัดไว้อย่างนี้ แล้วก็จะตากไว้สองแดดก็จะยกขึ้นรถเกี่ยวก่อนเขาจะตกตกหน้าแล้วนะครับนี่ อ่า เสร็จก่อนก็จะไปช่วยกันอยู่ดีแล้วครับนี่ ก็ช่วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เกี่ยวอย่างเร็วเลย นี่แบบโบราณแหละครับนี่
จ้ะ
ต้องสางออกก่อน
แบบโบราณ
โอ้
ขาวมันจะสะอาดขึ้น
ครับอืมอันนั้นก็คือเกี่ยวแบบยุคใหม่เพื่อจะเอาไปสี
จ้า
ก็เลยไม่ได้สางอันนี้แบบสางแบบโบราณแล้วก็วาง
จ้า แบบสางโบราณ
ครับวางเป็นกำไว้
โบราณเขาทำสะอาด
อืม ครับผม
สมัยทุกวันนี้เขาเกี่ยวทำไม่ค่อยสะอาดเขาอยากได้เฟืองให้งัว
อืมเห็นเห็นคุณลุงบอกว่ามันมีมันมีเจือปนเยอะถ้าเกิดว่าถ้าหญ้าเยอะอย่างเงี้ยมันจะมีเจือปนเยอะของเรา
จ้า จ้า
มันก็จะได้ได้ได้ข้าวที่ดีกว่า
จ้า
ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรแค่ทำทำไว้กินเองด้วย
ไม่มียาสะอาด เออ
ปลอดสาร
จ้า
เออ
แล้วก็เขาตาก
ครับ
สามวันแล้วเขาเอามามัด แต่ทุกวันทำทำแบบนั้นเขามัดเลย
ครับผม
มันง่าย
ครับอืม
สมัยโบราณเขาทำแบบนี้ห้ากรัมเขาตาก
ครับผม
สามวันเขาจะมา มัดแบบนี้ใหม่
ครับผมโอ้ครับ
เขาจะทุบเอา
ครับ
ไม่มีรถ
ครับ
สมัยที่ยายเกิดนี่
ครับผมคุณยายก็เคี้ยวหมากไปด้วยแล้วก็เกี่ยวข้าวไปด้วยนี่คือเอกลักษณ์ของคนอีสานเลยครับ <laughs> ครับยังแข็งแรงดีมากๆเลยนี่นะครับการบริได้บริหารกายแล้วก็ได้ได้ทำงานในสิ่งสิ่งที่ทำมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับนี่คือลูกชาวนานะครับที่แท้จริงนะครับ
อายุหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
เราเห็นแล้วก็ดีใจนะครับยังเห็นแบบวิถีแบบนี้อยู่นะครับ ครับ ครับผม ครับวันนี้เราก็ได้ทั้งความรู้ได้เห็นถึงการทำงานในวิถีเก่าแล้วก็ วิถีชีวิตของชาวนา
ชีวิตหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินที่คำเปรียบเลยของ
แล้วก็ ครับ
คำบังเพยที่คนโบราณเขาพูดเอาไว้นะชาวนาเนี่ยหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
ครับผม ครับผมแต่ก็คือนี่ก็คือ เอ่อเป็นเป็นเป็นคุณครูสอนในในโรงเรียนนะแต่ก็ยังมายึดอาชีพ
เป็นรองผู้อำนวยการ
ครับรองผอด้วยนะครับรองผอแล้วก็ยังมาทำหน้าที่กับวิถีชาวนาแบบนี้ก็ถือว่าแสดงว่าใจรักในอาชีพนี้นี่ก็ถือว่า ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้แหละ
มีความสุขกับสิ่งที่ทำครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงชนาธรสำหรับเรื่องของการเกี่ยวข้าวแล้วก็อนุรักษ์ไว้กับให้เด็กรุ่นใหม่รุ่นหลังได้เห็นถึงวิถีชาวนา
สิ่งที่ทำ อนุรักษ์ ใช่ใช่
ยัง ยังใช้วิธีการแบบนี้อยู่เรียกว่าเป็นการ
ต้องใช้วิธีการแบบเดิมจะไม่ทิ้งเลยนี่จะจำจะจะไม่ทิ้ง
ครับ ครับขอบคุณมากครับผมที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับผมขอบคุณคร
อ่า ครับ ครับ
ั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
เออออกทางนี้เลยเออเออ
ขอบคุณทุกท่านครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะอยู่กินข้าวน้ำกันก่อน
โอ้ไม่เป็นไรถ้าถ้ามีเวลาก็อยู่นั่งกินข้าวได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
<laughs>
เออเดี๋ยวเกิดนี่แหละเที่ยงแหละเดี๋ยวจะไปเอากับข้าวมานั่งกินข้าวกับกันก่อนก็ได้ตัวเท่ากัน
โอ้ไม่เป็นไรครับเกรงใจเกรงใจเกรงใจครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เออ ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณลุงชวนกิน กินข้าวด้วยนะครับแต่พอดีเราจะไปต่อก็เลยเลี้ยงโอเลี้ยงซะเลย
เดี๋ยวเราเลี้ยง
ดูนะครับสุดยอดเลย
ก่อน
อันนี้เป็นเครื่องดื่มนี่ถ้าเกิดนาวานก็กินข้าวแบบนี้ครับกินต้มไก่ กินต้มไก่กินแกงอะไรนะวุ้นแกงหยวกกล้วยใส่ไก่
ต้มไก่
อืม กินโอเลี้ยงนะครับทำเองนะครับ ยอดเลย ขอบคุณครับ น้ำใจงามๆนะครับสุดยอด ลาเลยลาเลยครับลาเลยครับ ยัง
ขอกล้วยอีก <chuckles>
ไม่นี่ โอ้